ข้อที่ สามสิบหก นะคะ โจทย์ข้อนี้เหมือนสทศกลั่นแกล้งไอ้ไม่ใช่สทศโทษทีนะฮะสสวทเนี่ยกลั่นแกล้งเด็กไม่อยากได้คะแนนไม่อยากให้เด็กได้คะแนนเต็มนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเนาะ ถ้าอ่านข้อนี้แล้วเราจำลักษณะของพืชได้อะคุณก็จะทำข้อนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณจำไม่ได้พี่แนะนำว่าเทไปเถอะ ข้ามไปเลยไม่ต้องทำหรือไม่ก็เดาเอา โอเคไหมนะคะอ่ะเรามาดูเนาะ พืชชนิดหนึ่งมีระยะสปอโรไฟต์เด่นพืชดอกค่ะ <laughs> เห็นไหม อ้าว เห็นประโยคนึงตอบได้เลยค่ะ พืชชนิดหนึ่งมีระยะสปอโรไฟต์เด่นไบโอไฟต์แกเมโทไฟต์เด่นนะฮะกลุ่มเฟิร์นชินิจิเรล่าไวตานอยนะคะสปอโรไฟต์ไม่ได้เด่นขนาดนั้น เรายังพบในส่วนระยะแกเมโทไฟต์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูนี่รูปนี้เห็นไหม คุณจะเห็นได้ว่ามอสเป็นตัวแทนของไบโอไฟต์ค่ะ จะมีแกเมโทไฟต์ตลอดชีวิตค่ะและเด่นในแกเมโทไฟต์ ส่วนเฟิร์น ครึ่งครึ่งพืชดอกมีสปอโรไฟต์เด่นมากมีแกเมโทไฟต์เพียงแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นนะฮะ อีกประโยคนึงที่ confirm ว่าเป็นพวกสเปอร์มาโตไฟต์ก็คือ นะฮะ การผสมของเซลล์สืบพันธุ์ไม่ใช้น้ำเป็นตัวกลางไบโอไฟต์ชัดเจนค่ะใช้น้ำเป็นตัวกลางนะฮะสเปอร์มาโทไฟต์จะเป็นพวกจิมโนสเปิร์ม นะฮะก็คือพวกสนเนาะ กับแองจิโอสเปิร์มก็คือพวกพืชดอกค่ะ จบเลย ถ้าเกิดคุณจำได้เนาะเหมือนที่พี่เนี่ยจำได้พอพี่จำได้ปุ๊บพืชชนิดหนึ่งมีระยะสปอโรไฟต์เด่นคือพืชดอกคุณก็ตัดไบโอไฟต์ทิ้งตัดเฟิร์นตัดซีเล็กจิเนล่าทิ้งตัดไวตานอยทิ้งได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้เนาะตอบข้อสองได้เลยค่ะ ไม่ต้องแปลกใจถ้าปีที่แล้วจะได้มีจะมีคนได้ A-level เต็มร้อย ชีวะ ถูกไหมเพราะว่าอะไรถ้าเกิดคุณจำได้อะประโยคเนี้ยโคตรเด่นเลยในพืชอะนะฮะในพืชดอกเนี่ยโคตรเด่นเลยสปอโรไฟต์ เป็นระยะเด่นในพืชดอกโอเคไหมนะคะเพราะข้อสามสิบหกเนาะตอบข้อสองได้เลยใครไม่ได้ข้อนี้ข้ามไปเลยอย่าเสียเวลาคิดลูก ไม่งั้นเนี่ยมันจะไปเบียดเวลาข้ออื่นโอเคไหม